พี่ทีพ
ค่ะ
อ่าได้ดื่มกาแฟแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกนะคะ โอ้โห แพงจัง ไม่กล้านะคะ ลองครึ่งซอง เอ๊ะทำไมรู้สึกสดชื่น
ค่ะ
อ่า ผู้แนะนำผู้หวังดีของเรา เอาซองหนึ่งน่ะ กินนึกเราก็คิดว่า โอ้โห โดนดีดแน่แล้วไม่เข้าท่า แปลกกลับรู้สึกสดชื่น
ค่ะ
นอนหลับลึก ไม่ทุรนทุราย ไม่อยากนั่นอยากนี่รู้สึกอิ่ม
อือฮึ
แล้วแล้วสดชื่นแบบสมองโปร่งเลย สดชื่นมาก เป็นได้ยังไงเนี่ย
ค่ะ
เพราะขนาดแค่อ่า ลองประมาณสามวันนะคะ เพิ่งสามวันนะเพิ่งลองก็เอ๊ะทำไมดีแล้วก็เออน่าสนใจตอนแรกเข้ามาแนะนำให้เออไม่สนใจแพงจังเลยอะไรประมาณนะอ้าว
โอ้โห ค่ะ อาป้าใช่ไหมคะอาป้ามาแนะนำ
ใช่ค่ะคอหวยกัน <laughs> แค่ตัดต่อนะ
<laughs> ค่ะค่ะ
เออ
นะคะ
บอกเราก็บอกเจกมันแพงจังอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเจกเนี่ยเออแล้วก็คุยเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เคยเราคิดว่าคุณหมอให้เลิกกาแฟ ไปติดกาแฟไอ้ชงโบราณ
ค่ะ
โอ้โห ตื่นขึ้นมาสั่นเลย ต้องไปให้ได้วนร้านจะเปิดสักทีตีสี่ต้องไป กับปาท่องโก๋เลิกไม่ได้
ค่ะ
พอมาดื่มแม่มดนะคะ โอ้แม่มดเธอดีมาก
ค่ะ
ไม่รู้สึกหิวไม่สุขทุรนทุรายต้องไปร้าน
ค่ะ
อ่าไปร้านกาแฟแบบนั้นอีกแล้ว
เออ
สดชื่นสดชื่นมาก
แล้วเมื่อวานเมื่อวานพอโค้ชสุแนะนำว่าพี่ทีพลองดื่มช่วงบ่ายมันจะหลับสบายแล้วพี่ทีพลองไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ลองเลยค่ะ ลองโหม้าดีดแน่คงจะนอนไม่หลับแน่แล้วเรานึกนึกในใจนะคะแต่พอดื่มเข้าไปอ่ะดื่ม
ค่ะ
เป็นไปได้ยังไงหลับลึกหลับสนิทนะคะ สดชื่นมากด้วยวัย ห้าสิบแปด ปีนะคะ เพราะคนวัยเนี้ยจะนอนหลับยาก
ค่ะ
ถ้าดื่มกาแฟแล้วมันจะเกิดอาการและโรคประจำตัวนะคะ ก็คือความดันกับไขมันนะคะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวไปโรงพยาบาล เดี๋ยวจะใบอ่าอ่าวัดความดันมาโชว์มาโพสให้พวกเราชาวแม่มดนะคะทำเถอะค่ะธุรกิจอันนี้ไม่แพงจับต้องได้ และคนที่แนะนำมาการันตีว่ามาตรฐานคำว่าหักหลังนะไม่มีรวยและรวยไปด้วยกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยสุดยอดเลย่พี่